ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ มีคำถามต่อว่าบ้านเดี่ยวพื้นที่ สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร โครงสร้างคอนกรีต สาม ชั้น มีส่วนประกอบของเหล็กกี่เปอร์เซ็นต์ครับเออคำถามนี้น่าสนใจ ลองมาดูวันนี้ไหมเออเออเออเราอยากรู้กันไหมเอาไอ้ตัวไฟล์ที่ลุงช่างเคยทำบ้าน สอง ชั้นมาดูไหมแล้วมันมีราคา บี โอ คิว อยู่เออเรามาดูว่าบ้านทั้งหลังหลังนั้นน่ะรู้สึกจะ สาม ล้านบาทเราเรามาดูว่าบ้านหลังนั้นน่ะราคาเหล็กที่ถอดมากี่บาทเอออย่างนี้เราจะรู้อ่ะเป็นการตอบคำถามลุงช่างเปิดเปิดไฟล์นิดนึงแป๊บอ่ะบ้านหลังเนี้ยที่กล่องไม่เห็นเนาะเดี๋ยวลุงช่างขานให้ฟังเป็นบ้านสองชั้นตอนนั้นลุงช่างทำคอร์ส บี โอ คิว ไว้อะแล้วทำตัวอย่างไว้บ้านราคาสามล้านสามรวมรวมรวมอะไรนะค่าโอเวอร์โอเฮดและบ้านราคาสามล้านสามในรายละเอียดของการถอดปริมาณ บี โอ คิว เฉพาะเหล็กเส้นนะไม่รวมเหล็กโครงหลังคานะเฉพาะเหล็กเส้นเนี่ยต้นทุนเหล็กเส้นใช้อยู่แค่แสนกับห้าแสนกับห้าพันตีว่าแสนหนึ่งเห็นไหมไม่ได้เยอะลุงช่างถึงบอกว่าเอ่อแต่ที่แต่แต่อ่ะเหล็กเส้นเนี่ยใช้ประมาณแสนหนึ่งนี่คือต้นทุนนะต้นทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เอง สามเปอร์เซ็นต์ เอง สามเปอร์เซ็นต์ เองลุงช่างถึงบอกว่าถ้าจะสร้างบ้านตอนนี้ต่อให้เหล็กมันขึ้นก็ไม่เป็นไรไม่ต้องรอหรอกแต่ว่าเอาตังค์ไปซื้อเลยเห็นไหมคุยกับผู้รับเหมาเลยเขาเบิกเพิ่มก็ได้หรือคุณเป็นคนสั่งก็ได้เนี่ยเนี่ยขนาดบ้านสองร้อยตารางเมตรเนี่ยใช้แสนหนึ่งถ้าคุณสามร้อยห้าสิบตารางเมตรก็ไม่เกินทั้งว่าตีว่าให้สองแสนเลยแค่นั้นเองนะครับเหล็กเส้นนะส่วนเหล็กโครงหลังคาก็สองแสนประมาณสองแสนนะครับเห็นไหมบ้านราคาสามล้านสาม สองร้อยตารางเมตรเนี่ยซื้อเลยนะครับซื้อเลยก็จบไปก็ไม่ต้องมานั่งดูว่าจะขึ้นจะลงอะไรอย่างเงี้ยซื้อเลยมันลงไม่ต้องไปเสียใจนะครับมันก็นิดนิดหน่อยหน่อยซื้อเลยอยากสร้างบ้านชั้นเดียวโดยใช้ฐานรากแบบ slab on ground โดยไม่ลงฐานแพทำได้ไหมครับสมมุติคุณบอกว่าเอาบ้านวางไว้บนพื้นดินเลยดินผมแข็งมากไม่ทรุดเลยโอ้ผมแค่เทฐานแบนๆเลยเป็นแบนๆเลยเทพื้นสักสิบห้าเซนยี่สิบเซนแล้วผมก็ทำทุกอย่างบนนี้เลยผมไม่ขุดทำฐานแพทำได้เหมือนจะได้สมมุติคุณอยู่บนหินเลยนะเหมือนจะได้มาดูช่างบอกเหมือนจะได้โอ้ในแง่น้ำหนักอาจจะได้นึกออกไหมครับคือไม่ทรุดเลยของผมแข็งมากไม่ทรุดเลยก็ต้องได้สิครับลุงช่างอ่ะได้ในแง่น้ำหนักได้คำถามลุงช่างบอกอ่ะไม่เป็นไรวันดีคืนดีมีลมมามีพายุมาบ้านคุณเหมือนกล่องกล่องเหมือนกล่องกระดาษปิดประตูหน้าต่างนี่ลมมาคุณก็ปิดประตูหน้าต่างถูกคุณอย่านึกว่าบ้านคุณหนักพอที่จะไม่ขยื่นนะคุณอย่านึกว่าบ้านคุณหนักพอที่จะไม่ไม่งัดนะนึกออกไหมครับนึกภาพออกไหมนั่นแหละทำไมคุณถึงต้องเอาตีนเหยียบลงเหยียบฝังดินไว้ที่ตีนเสาทุกเสาเหยียบลงไปในดินเจาะลงไปเท่าที่จะเจาะได้ทำให้มันเป็นเดือยทำให้มันเหมือนเต็นท์อะเต็นท์ก็ไม่เต็นท์สมอไม่ได้ช่วยรับน้ำหนักเฮ้ยผมกางเต็นท์เต็นท์ผมดีดออกมาแล้วผมไม่เห็นต้องใส่สมอเลยก็ผมนอนทับอยู่ด้วยโถหนักทำไมคุณต้องยึดสมอคำถามง่ายๆก็คุณก็เหมือนกันก็คุณรู้ว่าถ้าลมมาเต็นท์มันไปครับเลยต้องรั้งไว้เอาก็เหมือนกันนะครับเพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการรับน้ำหนักอย่างบางทีมันมีหลายมันมีหลายเหตุผลอยู่ที่ที่ต้องทำแบบนั้นคุณปักไม้ลงไปในดินคุณเอาไม้ลวกมาท่อนนึงคุณเอาตั้งแล้วคุณแบบผมตั้งได้ศูนย์มากเลยแล้วผมไม่ล้มผมไม่ล้มเลยครับได้แต่คุณว่าไม้นั้นมันถือว่ามันมันมันเสี่ยงต่อการล้มไหมคุณก็รู้ว่ามันเสี่ยงมีลมพัดมานิดๆคุณเผลอไปสะเทือนไปโดน มือนิ้วไปโดนมันนิดเดียวมันล้มเลยถูกไหมแต่ถ้าไม้นั้นคุณกดลงไปในดินคืบหนึ่งก็จะดีขึ้นแต่ถ้าคุณกดลงไปได้ฟุตหนึ่งเผลอไปปัดมันมันยังดีดกลับใช่ปะก็คล้ายๆกันนะครับเพราะนั้นไม่ควรทำถ้าคุณทำมันคุณก็เหมือนทำอาคารแบบที่ไม่ใช่อาคารถาวรและอย่างหนึ่งเมื่อกี้ลุงช่างสมมุติว่าดินคุณแข็งเสมอกันทั้งทั้งหลักแต่ในความเป็นจริงอ่ะดินคุณไม่แข็งไม่เท่ากันต่อให้คุณอยู่ดินแข็งแล้วคุณเอาน้ำหนักตรงลุงช่างเคยบอกแล้วตรงส่วนที่เป็นกำแพงคุณจะทำไงกำแพงกดบนพื้นนั้นกำแพงหนักกว่าพื้นตรงอื่นๆถูกไหมแล้วน้ำหนักแสดงว่าน้ำหนักตรงพื้นใต้กำแพงนั้นหนักมากกว่าคนอื่นถูกไหมแต่พื้นหนาเท่ากันส่งต่อไปที่ดินเท่ากันในขณะที่ตรงกลางห้องคุณไม่มีกำแพงหนักเบาไม่เท่ากันแล้วไอ้แผ่นแผ่นแผ่นบ้านของคุณเนี่ยที่คุณบอกว่าให้รับทุกอย่างแต่ละตำแหน่งหนักเบาไม่เท่ากันและแน่นอนตรงตำแหน่งที่หนักถ้าขยับถ้าจะทรุดมันทรุดมากกว่ามันก็พยายามจะทรุดมากกว่านะครับแล้วถ้าวันไหนมันทรุดมากกว่าตรงอื่นสักครึ่งเซนกำแพงคุณก็แตกนั่นทำไมถึงต้องมาทำคานให้มันเพราะคานมันจะกันการโก่งแบบนี้ได้ดีสวัสดีค่ะลุงช่างเอ่อช่างสกิมบ้านใหม่ ครับโดยการใช้กระดาษทรายเวลาเรา ยังมีปูนขาวบางติดถือว่าดีหรือยังอ๋อเขาขัดใช่ไหมเขาขัดเข้ารูปเข้ารูปด้วยก็ต้องเช็ดควรจะเช็ดอะครับควรจะเช็ดแต่มันเหลือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ควรจะเช็ดนะครับเพราะถ้าเหลือเยอะมันเป็นปูนขาวถ้าจะเป็นฟิล์มบางๆคุณ skim ไปมันก็ไปต้องไปผสมกับไอ้ตัวเนี้ยหรือบางทีท่านนี้มันหนาไปมันก็ไม่ดีนี่แต่ว่ามันไม่ถึงว่าโอ้โหต้องเลี่ยมปี๊บเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นลุงช่างครับผมมีบ้านหลังเก่าที่ทุบทิ้งไปแล้วแต่ถ้าจะปลูกใหม่โดยใช้จุดเดิมของบ้านหลังที่ทุบไปแล้วสามารถสามารถทำได้แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่เราไม่ทำกันคืออย่างนี้เช่นบางคนบอกเอ้ยผมก็ตั้งตรงเสาตรงตำแหน่งฐานรากเดิมสิครับลุงช่างอ่ามีเข็มอยู่แล้วมีฐานรากอยู่ได้ไหมได้แต่คุณต้องเช็คนะว่าบ้านใหม่คุณเนี่ยน้ำหนักที่กดลงตรงนั้นน่ะมันโอเคหรือเปล่าอ่ะสมมุติมันโอเคแต่ทำไมลุงช่างบอกไม่ควรใช้เพราะอะไรมั้ยคุณเท่ากับถูกบังคับอยู่ว่าให้ใช้ฟอร์มของบ้านเดิมตำแหน่งเสาอะไรต่างๆคือไหนๆโอ้โหอุตส่าห์ทำบ้านใหม่อ่ะอุตส่าห์ทำบ้านใหม่อ่ะอยากจะแบบเฮ้ยเดิมเสาบ้านตรงนี้มันสามเมตรไม่เอาอยากจะสี่เมตรตรงนี้อยากจะกว้างตรงนี้อยากจะไม่เอาเสาอยากจะตำแหน่งเสาอาจจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยคือมันอยากจะอิสระมันควรจะอิสระได้ใช่ไหมแล้วก็ยอมลงเข็มมาถ้ามันไปชนบางต้นจริงก็หลบมันสามารถถ่างถ่างถ่างฐานรากทำอะไรได้แต่ความหมายคือโอ้โหทำบ้านใหม่ทั้งทีอ่ะคุณไปใช้ตัวนี้เดิมยกเว้นว่าคุณเช็คแล้วแน่นอนว่าคุณอยากใช้แล้วมันรับน้ำหนักได้อันนี้ถ้าจะใช้นี่คุณก็ยุ่งกันนะคุณคุณต้องวิศวกรต้องมีวิศวกรเช็คนะครับไม่ใช่แบบเออใช้เดิมทำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดีแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้เพราะว่าโอ้โหอุตส่าห์รื้ออ่ะรื้อแล้วก็อยากจะฟรีลี่อ่ะหมายถึงว่าอิสระที่จะออกนึกออกไหมครับก็ลองเลือกเอาแล้วกันถ้าจะใช้ก็ต้องเช็คนะครับเช็คน้ำหนักเช็คอะไรให้ดี